ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงนั้น มีหลายแง่มุมที่ทำให้เราทำความเข้าใจกันได้ยาก แต่บางพฤติกรรมของผู้หญิงกลับสามารถสร้างเสน่ห์และดึงดูดใจผู้ชายได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด หรือการกระทำที่ซับซ้อน ในบางครั้ง เพียงแค่พฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ หรือการแสดงออกบางอย่างจากผู้หญิง ก็สามารถทำให้ผู้ชายรู้สึกหลงใหล และยอมแพ้ได้โดยไม่รู้ตัว จากมุมมองทางจิตวิทยา พฤติกรรมบางอย่างที่ผู้หญิงแสดงออกนั้น สามารถทำให้ผู้ชายรู้สึก ต้องการปกป้อง ชื่นชม หรือหลงรักได้โดยง่าย ดังนั้นในบทความนี้เราจะพาไปดูกันว่า พฤติกรรมของผู้หญิงที่ผู้ชายมักแพ้ทางมีอะไรบ้าง และทำไมพฤติกรรมเหล่านี้ถึงมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้ชาย เรื่องเล่าที่ หนึ่ง การแสดงความอ่อนแอและต้องการความช่วยเหลือ vulnerability and asking for help พฤติกรรมที่ผู้ชายแพ้ทาง คือการแสดงความอ่อนแอในบางสถานการณ์ และการขอความช่วยเหลือจากผู้ชาย สามารถทำให้เขารู้สึกเป็นผู้ชายที่มีคุณค่า และต้องการปกป้อง ผู้ชายมักจะมีความต้องการที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่เขารัก หรือชื่นชอบในช่วงเวลาที่เธอรู้สึกอ่อนแอ หรือมีความท้าทายต่างๆ โดยเฉพาะเมื่อผู้หญิงแสดงให้เห็นว่า เธอต้องการการสนับสนุนจากเขา จากมุมมองทางจิตวิทยา การขอความช่วยเหลือจากผู้ชายในเวลาที่ผู้หญิงต้องการ ไม่เพียงแต่ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง แต่ยังเพิ่มความรู้สึก การปกป้อง และการเป็นฮีโร่ให้กับผู้ชาย เมื่อผู้ชายรู้สึกว่าเขาสามารถช่วยเหลือได้ เขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นลึกซึ้ง และมีความหมาย ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายและผู้หญิง การแสดงความอ่อนแอและการยอมรับว่าต้องการความช่วยเหลือ ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสให้ทั้งสองฝ่าย สามารถเชื่อมต่อกันได้ในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเอง อาจทำให้ผู้ชายรู้สึกมีคุณค่า และต้องการปกป้องผู้หญิงในชีวิต ซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น การแสดงความอ่อนแอไม่ได้หมายถึงการเป็นคนอ่อนแอหรือขาดความสามารถ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่ยอมรับว่า เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเสมอไป และการต้องการความช่วยเหลือ ไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอหรือไม่แข็งแกร่ง แต่เป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นมาช่วยเหลือในเวลาที่เราต้องการ การแสดงความอ่อนแอ การเปิดเผยความเป็นมนุษย์ การแสดงความอ่อนแอในความสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงการอ่อนแอทางอารมณ์หรือจิตใจแต่อย่างใด แต่เป็นการยอมรับในความเป็นมนุษย์ว่าเราไม่สมบูรณ์ และบางครั้งก็ต้องการการสนับสนุนจากคนอื่น การที่ผู้หญิงสามารถแสดงความอ่อนแอได้ จะช่วยให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขาสามารถดูแลและปกป้องผู้หญิงที่เขารักได้ ซึ่งส่งผลให้เขารู้สึกมีบทบาทที่สำคัญในชีวิตคู่ การต้องการความช่วยเหลือ การสร้างพื้นที่สำหรับการสนับสนุน การขอความช่วยเหลือไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอในแง่ลบ แต่เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ชายได้แสดงออกถึงความใส่ใจ และการสนับสนุนในความสัมพันธ์ การที่ผู้หญิงต้องการความช่วยเหลือในบางครั้ง อาจทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเธอ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ที่เปิดเผย และไม่ปิดบังความรู้สึกซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยและเข้าใจ การแสดงความอ่อนแอและการขอความช่วยเหลือ ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ระหว่างคู่รัก เมื่อทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าพวกเขามีจุดอ่อนและต้องการซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความใส่ใจ ข้อดีของการแสดงความอ่อนแอและการขอความช่วยเหลือ ความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เมื่อทั้งสองฝ่ายเปิดใจและแสดงความอ่อนแอ พวกเขาจะรู้สึกถึงความใกล้ชิดและการเชื่อมโยงที่มากขึ้น ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น การที่ผู้หญิงแสดงความอ่อนแอและขอความช่วยเหลือ ช่วยให้ผู้ชายเข้าใจในสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ และรู้วิธีการสนับสนุนในทางที่ดีที่สุด การเติบโตทางอารมณ์ร่วมกัน ความสัมพันธ์ที่สามารถแบ่งปันทั้งความอ่อนแอและความต้องการได้ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเติบโตไปพร้อมๆกัน ทั้งในด้านอารมณ์และความเข้าใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงผ่านการแสดงความอ่อนแอและการขอความช่วยเหลือ การแสดงความอ่อนแอและการขอความช่วยเหลือ ไม่เพียงแต่ช่วยให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคง แต่ยังช่วยให้ทั้งคู่สามารถพึ่งพากัน และเติบโตไปด้วยกันในทุกสถานการณ์ ผู้ชายมักจะรู้สึกว่าเขามีคุณค่า เมื่อเขาสามารถดูแลและสนับสนุนผู้หญิงที่เขารักได้ และผู้หญิงที่สามารถเปิดเผยความอ่อนแอ และต้องการความช่วยเหลือได้ จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความซื่อสัตย์และความเข้าใจอย่างเรื่องเล่าที่สอง การแสดงความมั่นใจในตนเอง self confidence ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตนเอง โดยไม่ต้องพยายามดึงดูดความสนใจ หรือแสดงออกในทางที่เกินจริง มักจะทำให้ผู้ชายรู้สึกดึงดูดและน่าสนใจ เพราะความมั่นใจนี้แสดงถึงความสามารถในการยอมรับตัวเอง และไม่พึ่งพาความคิดเห็นจากผู้อื่นเพื่อยืนยันคุณค่า จากการศึกษาเกี่ยวกับความน่าสนใจและดึงดูดทางจิตวิทยา พบว่า ความมั่นใจ เป็นหนึ่งในลักษณะที่ทำให้ผู้หญิงดูมีเสน่ห์มากที่สุด เพราะมันบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเอง และความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่หวาดกลัวหรือวิตกกังวล ซึ่งผู้ชายมักจะมองหาในผู้หญิงที่เขาจะสร้างความสัมพันธ์ด้วย
เรื่องเล่าที่ สาม การแสดงความเมตตาและอ่อนโยน compassion and gentleness ความเมตตาและความอ่อนโยน เป็นพฤติกรรมที่ผู้ชายมักจะหลงรัก ผู้หญิงที่แสดงความเมตตาและอ่อนโยน ทั้งต่อผู้คนรอบข้างและสิ่งที่เล็กน้อยในชีวิต เช่น การดูแลสัตว์เลี้ยง ช่วยเหลือคนที่ต้องการ หรือการมีท่าทางที่อบอุ่นกับทุกคน จะทำให้ผู้ชายรู้สึกประทับใจ ความเมตตาและอ่อนโยนช่วยกระตุ้นอารมณ์เชิงบวก และสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ในขณะที่ความเป็นมิตรและความอบอุ่นทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความสะดวกสบาย และความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งช่วยสร้างความผูกพันที่ยั่งยืน หลายคนอาจสงสัยว่า อะไรคือคุณสมบัติที่ผู้ชายมักจะรู้สึกหลงใหลและยอมแพ้ได้ง่าย ๆ หนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้หญิงสามารถใช้เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ชายได้ คือการแสดงความเมตตาและอ่อนโยน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มีผลอย่างมากในเชิงจิตวิทยา ทั้งนี้ การแสดงออกถึงความเมตตาและอ่อนโยนของผู้หญิง ไม่ได้หมายถึงแค่การแสดงอารมณ์อ่อนโยนในบางสถานการณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความเข้าใจและการใส่ใจผู้อื่น ซึ่งในหลายกรณีทำให้ผู้ชายรู้สึกเชื่อมโยงและอยากเข้าหาผู้หญิงมากขึ้น การแสดงความเมตตาและอ่อนโยนในมุมมองทางจิตวิทยา การแสดงความเมตตาทำให้ผู้ชายรู้สึกปลอดภัย ผู้ชายมักจะรู้สึกว่า เมื่อมีผู้หญิงที่แสดงออกถึงความเมตตาและความอ่อนโยน จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์และจิตใจ ความเมตตาเป็นการแสดงถึงการยอมรับ และไม่ตัดสินผู้คน โดยไม่คำนึงถึงสถานะหรือความสำเร็จในชีวิต ความรู้สึกปลอดภัยนี้ช่วยให้ผู้ชายสามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีเกินไป อ่อนโยนกระตุ้นความรู้สึกของการดูแล การแสดงออกถึงความอ่อนโยนทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความสามารถในการดูแลของผู้หญิง เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะมีความต้องการในการได้รับการใส่ใจ และการเอาใจใส่จากผู้อื่น เมื่อผู้หญิงแสดงออกถึงความอ่อนโยน ผู้ชายมักจะรู้สึกว่าเขาสามารถอาศัยได้และได้รับการสนับสนุน ทั้งในด้านอารมณ์และการใช้ชีวิตประจำวัน การแสดงความอ่อนโยนทำให้เกิดความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความเมตตาสร้างความรู้สึกของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความเมตตาที่แสดงออกมาไม่ได้มีเงื่อนไข หรือความคาดหวังใด ๆ ที่แน่นอน ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนั้นรักเขาในแบบที่เขาเป็น โดยไม่ต้องพยายามทำอะไรพิเศษ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนใฝ่หากัน การที่ผู้หญิงสามารถแสดงออกถึงความรักในลักษณะนี้ จะทำให้ผู้ชายรู้สึกมั่นใจและอบอุ่นในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น ความเมตตาสร้างความเคารพ ความอ่อนโยนและการแสดงออกถึงความเมตตาที่ไม่มีการคาดหวังในความสัมพันธ์ มักทำให้เกิดความเคารพในตัวผู้หญิงมากขึ้น การที่ผู้หญิงสามารถแสดงความเข้าใจและเอาใจใส่ได้โดยไม่ยึดติดกับความต้องการของตัวเอง จะทำให้ผู้ชายรู้สึกเคารพในตัวตนของผู้หญิงมากขึ้น ความเคารพนี้มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมั่นคง
ความเมตตาและอ่อนโยนกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การที่ผู้หญิงแสดงความเมตตาและอ่อนโยนกับผู้ชาย ไม่ได้หมายถึงการทำตัวเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอหรือไร้ความสามารถ ตรงกันข้าม ผู้หญิงที่สามารถแสดงออกถึงความเมตตาได้อย่างเต็มที่ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางอารมณ์และความสามารถในการให้ความรัก และการสนับสนุนในแบบที่สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ชายรู้สึกถึงความสมดุลและการเติมเต็มในชีวิตประจำวัน ฉะนั้น การแสดงความเมตตาและอ่อนโยนเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้หญิงสามารถใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับผู้ชาย การที่ผู้หญิงสามารถแสดงออกถึงความเมตตาและอ่อนโยน ไม่เพียงแต่สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยและเคารพในตัวผู้ชายได้เช่นกัน นอกจากนี้ ความเมตตาและอ่อนโยนยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตร่วมกันในระยะยาว เรื่องเล่าที่ สี่ การยิ้มและการแสดงความสุข Smiling and showing happiness การยิ้มและการแสดงความสุขจากผู้หญิงทำให้ผู้ชายรู้สึกดีและอยากอยู่ใกล้ คนที่ยิ้มบ่อยๆและแสดงความสุขอย่างแท้จริง มักดึงดูดคนรอบข้างได้ง่าย เพราะการยิ้มเป็นการแสดงออกทางอารมณ์ที่ง่ายที่สุด ที่ช่วยทำให้คนอื่นรู้สึกดีไปด้วย การยิ้มและแสดงความสุขไม่ได้แค่ทำให้ดูน่าสนใจ แต่ยังช่วยกระตุ้นสารเคมีในสมอง เช่น เอนโดรฟินและเซโรโทนิน ซึ่งทำให้ผู้ชายรู้สึกมีความสุขและสะดวกสบายเวลาที่อยู่ใกล้ผู้หญิงที่แสดงออกทางบวก สิ่งที่สามารถสร้างความดึงดูดและทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงได้อย่างรวดเร็ว คือ การแสดงออกถึงความสุขและความยิ้มแย้มแจ่มใส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกรณีของผู้หญิงที่มีการแสดงออกในลักษณะนี้ มักทำให้ผู้ชายรู้สึกหลงใหลและมีแรงดึงดูดทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว จากมุมมองทางจิตวิทยา การยิ้มและการแสดงความสุขมีผลอย่างมากในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและลึกซึ้ง การแสดงออกถึงความสุขและการยิ้ม ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงอารมณ์ดีในภายในตัวของผู้หญิง แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและน่าคบหาของผู้หญิง ที่ผู้ชายมักแพ้ทางอยู่เสมอ การยิ้มเป็นสัญญาณของความเป็นมิตรและเอกเข้าถึง การยิ้มถือเป็นสัญญาณทางจิตวิทยา ที่สามารถแสดงออกถึงความเป็นมิตรและเอกเข้าถึงได้ง่าย ผู้ชายมักจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจเมื่อพบผู้หญิงที่ยิ้มแย้ม และแสดงออกถึงความสุข การยิ้มไม่เพียงแต่ทำให้ดูน่ารักและน่าสนใจเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้ชายรู้สึกเหมือนถูกยอมรับ และได้รับการต้อนรับจากผู้หญิงในแง่บวก การยิ้มแย้มจึงเป็นการสร้างบรรยากาศที่ผู้ชายรู้สึกไม่ต้องพยายามมากเกินไปในการเข้าไปสานสัมพันธ์ การแสดงความสุข สะท้อนถึงการมีความมั่นคงทางอารมณ์ ผู้ชายมักจะรู้สึกมีความดึงดูดต่อผู้หญิง ที่สามารถแสดงออกถึงความสุขในชีวิตได้อย่างไม่ลังเล เพราะการแสดงความสุขไม่เพียงแต่สะท้อนถึงอารมณ์ดีในขณะนั้น แต่ยังบ่งบอกถึงความมั่นคงทางอารมณ์ในระยะยาว ผู้หญิงที่สามารถมองเห็นด้านดีในชีวิต และมีความสามารถในการยิ้มได้แม้จะเผชิญกับอุปสรรค ถือเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนั้นมีความแข็งแกร่งทางจิตใจ และเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งภายในและภายนอก การยิ้มช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาว การยิ้มที่เต็มไปด้วยความจริงใจและแสดงออกถึงความสุข สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งในการพัฒนาความสัมพันธ์ ผู้ชายมักรู้สึกว่าเมื่อผู้หญิงสามารถยิ้มและแสดงความสุขอย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะได้รับพลังงานบวกจากผู้หญิงคนนั้น การมีความสุขร่วมกันทำให้เกิดความรู้สึกดีในความสัมพันธ์ ส่งเสริมให้เกิดการเปิดใจและการใส่ใจกันและกันในระยะยาว การยิ้มช่วยลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ในทางจิตวิทยา การยิ้มมีบทบาทสำคัญในการลดความตึงเครียด และทำให้บรรยากาศรอบตัวดูผ่อนคลายและเป็นมิตรยิ่งขึ้น สำหรับผู้ชายที่อยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความกดดันหรือความเครียด การที่ผู้หญิงแสดงความสุขและยิ้มแย้ม สามารถช่วยลดความเครียดนี้ได้อย่างมาก มันทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายและสามารถเข้าหาผู้หญิงได้อย่างง่ายดายโดยไม่รู้สึกกดดัน การแสดงความสุขช่วยกระตุ้นการปล่อยสารเคมีที่ดีในร่างกาย ทางจิตวิทยาและชีววิทยา การยิ้มและการแสดงความสุขช่วยกระตุ้นการปล่อยสารเคมีที่ดีในร่างกาย เช่น โดปามีนและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้ผู้คนรู้สึกดี การแสดงความสุขของผู้หญิงจึงสามารถกระตุ้นความรู้สึกดีในตัวผู้ชาย และทำให้เขารู้สึกดึงดูดไปในตัวทั้งในแง่ของความรู้สึกทางอารมณ์และสภาพจิตใจ การที่ผู้หญิงสามารถแสดงออกถึงความสุขและยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติ ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและยั่งยืน เมื่อผู้หญิงแสดงออกถึงความสุข ไม่เพียงแต่จะทำให้บรรยากาศรอบตัวดีขึ้น แต่ยังทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความอบอุ่นและการยอมรับในความสัมพันธ์นั้น การยิ้มและการแสดงความสุขของผู้หญิง จึงเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่มีผลสัมพันธ์ในการดึงดูดผู้ชาย ความสามารถในการแสดงออกถึงความสุขและยิ้มแย้มทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความเป็นมิตร ความเข้าใจและความมั่นคงทางอารมณ์จากผู้หญิง นอกจากนี้การยิ้มยังช่วยลดความตึงเครียด และสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองในความสัมพันธ์ การแสดงความสุขจึงไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเองดูดี แต่ยังเป็นการส่งพลังบวกให้กับคนรอบข้าง และช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นเติบโตไปในทางที่ดีและยั่งยืน
ห้า การสร้างความลึกลับ mysteriousness บางครั้งการที่ผู้หญิงไม่เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง หรือไม่แสดงออกเกินไปเกี่ยวกับตัวเอง จะทำให้ผู้ชายเกิดความอยากรู้และสนใจมากขึ้น การรักษาความลึกลับเล็กน้อย จะกระตุ้นให้ผู้ชายรู้สึกอยากค้นหาความลับในตัวเธอ ความลึกลับทำให้ผู้ชายรู้สึกตื่นเต้น และอยากรู้จักผู้หญิงมากขึ้น เพราะการไม่รู้ทั้งหมดจะสร้างความตึงเครียดทางจิตใจ ที่ทำให้ผู้ชายเกิดความสนใจในสิ่งที่ยังไม่เปิดเผย ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์น่าสนใจและท้าทายมากขึ้น หลายครั้งที่การสร้างความลึกลับในตัวผู้หญิง กลายเป็นกลยุทธ์ที่มีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้ชายอย่างมาก ผู้หญิงที่มีความลึกลับ มักจะทำให้ผู้ชายรู้สึกท้าทาย และอยากค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเธอมากขึ้น ท่ามกลางความเป็นจริงที่ผู้ชายบางคน อาจจะรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถเข้าใจผู้หญิงได้ทั้งหมด ความลึกลับกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความน่าสนใจ และเพิ่มความดึงดูดในความสัมพันธ์ ในแบบที่ผู้ชายมักจะแพ้ทาง ได้ง่าย จากมุมมองทางจิตวิทยา การสร้างความลึกลับไม่ใช่แค่การปิดบังข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง หรือการเป็นคนที่ยากจะเข้าใจ แต่มันคือการสร้างพื้นที่สำหรับความสงสัย ความตื่นเต้น และความท้าทาย ที่กระตุ้นให้ผู้ชายต้องการใกล้ชิด และรู้จักผู้หญิงนั้นๆ มากขึ้น ความลึกลับช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่จืดชืด และมีความน่าสนใจในระยะยาว ความลึกลับกระตุ้นความอยากรู้ และความตื่นเต้น หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ความลึกลับของผู้หญิงทำให้ผู้ชายสนใจคือ การกระตุ้นความอยากรู้ และความตื่นเต้น การที่ผู้หญิงไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดในครั้งเดียว จะทำให้ผู้ชายเกิดความรู้สึกว่าเขาต้องพยายามมากขึ้น เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเธอ นี่เป็นหลักการทางจิตวิทยาที่เรียกว่า curiosity หรือความอยากรู้ ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกตื่นเต้น และอยากเข้าใกล้ผู้หญิงมากขึ้น การเก็บซ่อนรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง เช่น ความชอบส่วนตัว ประสบการณ์ที่ผ่านมา หรือทัศนคติในบางเรื่อง จะทำให้ผู้ชายต้องใช้เวลา และความพยายามในการเข้าใจเธอ ซึ่งจะเพิ่มมิติแก่ความสัมพันธ์ และทำให้ผู้ชายไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ความลึกลับกระตุ้นความรู้สึกของความท้าทาย ผู้ชายมักจะรู้สึกท้าทาย เมื่อพวกเขาไม่สามารถเข้าใจ หรืออ่านใจผู้หญิงได้ง่าย ๆ ความท้าทายนี้จะทำให้เขาต้องลงทุนความคิด และเวลาในการรู้จักผู้หญิงนั้นๆ มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ดูมีความหมายและน่าสนใจมากขึ้น การรู้สึกท้าทายเป็นสิ่งที่กระตุ้นฮอร์โมนโดพามีนในสมองของผู้ชาย ซึ่งเชื่อมโยงกับความรู้สึกของการได้รับรางวัล และการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยากและท้าทาย ความลึกลับสร้างความตึงเครียดที่ดีในความสัมพันธ์ ความลึกลับช่วยสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นั้นมีความน่าสนใจและมีชีวิตชีวา หากทุกอย่างในความสัมพันธ์เปิดเผยจนหมดแล้ว มักจะเกิดความรู้สึกซ้ำซากและไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป การมีบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย จะกระตุ้นให้ผู้ชายรู้สึกอยากค้นหา และรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เพื่อให้ได้คำตอบที่เขายังไม่รู้ ความลึกลับกระตุ้นความรู้สึกของความสงสัย และความคาดหวัง
การสร้างความลึกลับทำให้ผู้ชายเกิดความรู้สึกสงสัยและคาดหวังในตัวผู้หญิง ซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ดูน่าสนใจและมีเสน่ห์มากขึ้น เช่น ผู้หญิงอาจจะไม่ตอบคำถามบางข้อทันที หรือไม่เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตส่วนตัวให้รู้เร็วเกินไป ซึ่งจะกระตุ้นให้ผู้ชายเกิดความสงสัยว่า เธอเป็นใคร เธอคิดอะไรอยู่ ซึ่งมันทำให้เกิดความตื่นเต้นที่ไม่รู้จบในทุกครั้งที่พวกเขาได้พบเจอกัน ความลึกลับสร้างการกระตุ้นทางอารมณ์ การสร้างความลึกลับช่วยกระตุ้นการตอบสนองทางอารมณ์ ในทางบวกและลบได้อย่างสมดุล ความลึกลับทำให้เกิดการทบทวนและการคาดเดาในสมองของผู้ชาย ซึ่งเป็นสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์และความสนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด จะทำให้เกิดความรู้สึกอยากรู้ และมีความใกล้ชิดที่มากขึ้น การสร้างความลึกลับไม่จำเป็นต้องหมายถึงการปิดบังตัวเองอย่างสิ้นเชิง แต่เป็นการแสดงออกที่มีความสมดุล ผู้หญิงสามารถสร้างความลึกลับ โดยการไม่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองในคราวเดียว หรือการมีบางเรื่องที่ยังคงเป็นคำถามในสายตาผู้ชาย ความลึกลับนี้สามารถสร้างความตึงเครียดที่ดีในความสัมพันธ์ ทำให้ผู้ชายรู้สึกท้าทาย และตื่นเต้นในการรู้จักผู้หญิงมากขึ้น นอกจากนี้ ความลึกลับยังช่วยรักษาความน่าสนใจในความสัมพันธ์ระยะยาวได้ด้วย เพราะเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกเปิดเผยหมดแล้ว ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มดูเหมือนจะไม่มีอะไรใหม่ๆ ให้ตื่นเต้นอีกต่อไป การรักษาความลึกลับบางประการ จะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีชีวิตชีวา และน่าสนใจตลอดเวลา การสร้างความลึกลับเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ช่วยให้ผู้หญิงสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้ชายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความลึกลับกระตุ้นความอยากรู้ ความท้าทาย และความตื่นเต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อ การไม่เปิดเผยทุกสิ่งในตัวเองในทันที ช่วยสร้างความสงสัยและความคาดหวังในตัวผู้ชาย ทำให้เขารู้สึกท้าทาย และอยากค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเธอมากขึ้น ทั้งนี้ ความลึกลับไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเอง แต่เป็นการแสดงออกที่มีความสมดุล เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ดูน่าสนใจและมีเสน่ห์มากขึ้น หก การแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน femininity การแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงในลักษณะที่อ่อนโยน และละเอียดอ่อน เช่น การพูดคุยอย่างนุ่มนวล การใช้ท่าทางที่สุภาพ และการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต จะทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความเสน่ห์ที่แฝงอยู่ในความเป็นผู้หญิง ผู้ชายมักจะรู้สึกดึงดูดในลักษณะทางเพศที่แสดงออกถึงความเป็นผู้หญิง เช่น ความอ่อนโยนและความละเอียดอ่อน เพราะมันช่วยสร้างความรู้สึกว่าเขากำลังอยู่ที่ปลอดภัย และได้รับการดูแล ความอ่อนโยนเป็นคุณสมบัติที่หลายคนมักจะมองว่าเป็นลักษณะสำคัญของผู้หญิงที่มีเสน่ห์และน่าสนใจ เมื่อพูดถึงผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน จะทำให้หลายคนคิดถึงความสงบ ความเมตตาและความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นได้ดี ซึ่งลักษณะนี้สามารถดึงดูดใจผู้ชายได้อย่างมาก การแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน ไม่เพียงแค่แสดงถึงการมีอารมณ์อ่อนหวานในบางครั้ง แต่ยังสะท้อนถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในการดูแลและใส่ใจคนรอบข้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนมักจะรู้สึกว่าตนเองแพ้ทางโดยไม่รู้ตัว จากมุมมองทางจิตวิทยา การแสดงออกถึงความอ่อนโยนเป็นสิ่งที่มีผลลึกซึ้ง ต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจ และพึ่งพาซึ่งกันและกัน ความอ่อนโยนไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการแสดงออกถึงความมั่นคงทางจิตใจ ความอบอุ่น และการให้ความสำคัญกับผู้อื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน มักจะดึงดูดใจผู้ชายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ความอ่อนโยนสร้างความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น การแสดงออกถึงความอ่อนโยนของผู้หญิง ช่วยให้ผู้ชายรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นทางอารมณ์ เมื่อผู้ชายได้อยู่ใกล้กับผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน พวกเขามักจะรู้สึกผ่อนคลาย และไม่ต้องพยายามมากในการสร้างภาพลักษณ์ หรือตอบสนองความคาดหวังที่สูงเกินไป ผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นที่พักพิงทางอารมณ์ ที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตนเองสามารถเป็นตัวของตนเองได้โดยไม่ต้องปิดบังหรือปรุงแต่งตนมากเกินไป ความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์นี้ มีความสำคัญมากในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมั่นคง ความอ่อนโยนแสดงถึงความเมตตาและการเข้าใจผู้อื่น ผู้หญิงที่แสดงความอ่อนโยนมักจะมีความสามารถในการเข้าใจ และยอมรับความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี ซึ่งสร้างความรู้สึกที่เชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ผู้ชายมักจะชื่นชมผู้หญิงที่มีความเข้าใจ และแสดงออกถึงความเมตตาในสถานการณ์ต่างๆ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าตนเองได้รับการยอมรับ และดูแลในแบบที่ไม่ต้องพยายามมากเกินไป ความอ่อนโยนที่แสดงออกมาในรูปแบบของการฟังอย่างตั้งใจ หรือการแสดงความเห็นอกเห็นใจในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มักจะทำให้ผู้ชายรู้สึกอบอุ่นและใกล้ชิดกับผู้หญิงมากขึ้น ความอ่อนโยนกระตุ้นความรู้สึกของการปกป้อง ผู้ชายมักจะมีแรงกระตุ้นทางธรรมชาติที่ต้องการปกป้องผู้หญิงที่ดูอ่อนโยน เนื่องจากลักษณะนี้กระตุ้นสัญชาตญาณทางการปกป้อง และการให้ความช่วยเหลือของผู้ชาย การแสดงออกถึงความอ่อนโยนในทางที่ดีทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตนเองมีบทบาทสำคัญในการดูแล และปกป้องผู้หญิงในชีวิต ซึ่งสร้างความรู้สึกของความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้น นอกจากนี้ การที่ผู้หญิงมีความอ่อนโยน และแสดงออกถึงความอ่อนหวาน ช่วยให้ผู้ชายรู้สึกมีความรับผิดชอบ และอยากทำสิ่งดีๆ ให้กับผู้หญิงในชีวิต ความอ่อนโยนช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและผ่อนคลาย การแสดงความอ่อนโยนจะช่วยให้ผู้ชายรู้สึกว่า สถานการณ์ต่างๆ จะไม่หนักหนาเกินไป ทำให้เขาสามารถพูดคุย หรือเปิดเผยตัวตนได้ง่ายขึ้น การที่ผู้หญิงแสดงออกถึงความอ่อนโยนในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ จะทำให้ความสัมพันธ์ดูไม่ตึงเครียด และช่วยให้เกิดบรรยากาศที่เป็นกันเองมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะในช่วงแรก ๆ ของการรู้จักกัน ผู้ชายมักจะรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น เมื่อรู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตนเองได้และไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินไป ความอ่อนโยนสร้างความเคารพในตัวผู้หญิง การที่ผู้หญิงสามารถแสดงออกถึงความอ่อนโยนได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่การแสดงความอ่อนแอหรือขาดความมั่นใจ แต่เป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งทางอารมณ์ และความสามารถในการให้รักและการสนับสนุนในรูปแบบที่ละเอียดอ่อน ผู้ชายมักจะเคารพผู้หญิงที่สามารถแสดงออกถึงความอ่อนโยนได้อย่างเต็มที่ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเธอมีความมั่นคงภายใน และสามารถควบคุมความรู้สึกได้อย่างมีสติ สรุป พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่แง่มุมของการดึงดูด